กองพันทหารผู้ภักดี ในห้วงประวัติศาสตร์อันมืดมิด มีดินแดนแห่งหนึ่งถูกปกครองโดย จอมพลเบสเรก ผู้บ้าอำนาจและกระหายสงคราม เขาเชื่อว่าความยิ่งใหญ่ของอาณาจักรต้องแลกมาด้วยเลือดเนื้อของศัตรูและประชาชนของตนเอง กองทัพของจอมพลเบสเรกคือเครื่องจักรสังหารที่ไม่รู้จักความพ่ายแพ้ และที่น่าเกรงขามที่สุดก็คือ กองพันปีศาจที่ สิบสาม กองพันนี้ประกอบด้วยทหารที่ถูกปลูกฝังให้ภักดีต่อจอมพลเบสเรกอย่างสุดจิตสุดใจ พวกเขาได้รับการฝึกฝนให้ไร้ซึ่งความกลัว และไร้ซึ่งความเมตตา ไม่ว่าคำสั่งจะโหดร้ายเพียงใด พวกเขาไม่เคยตั้งคำถาม ชื่อของกองพันปีศาจที่ สิบสาม กลายเป็นตำนานเล่าขานถึงความโหดเหี้ยมในสมรภูมิต่างๆ จอมพลเบสเรกผู้บ้าอำนาจไม่ได้สนใจชีวิตของทหารเหล่านั้นเลย เขามองว่าทหารเป็นเพียงเครื่องมือที่ใช้ได้แล้วทิ้ง แต่ทหารในกองพันปีศาจที่ สิบสาม ต่างเชื่อว่าจอมพลเบสเรกเป็นผู้นำที่ยิ่งใหญ่ พวกเขารักและเทิดทูนเขา และพร้อมจะสละชีวิตเพื่อเขา ในที่สุด วันแห่งการตัดสินชะตากรรมก็มาถึง จอมพลเบสเรกออกคำสั่งให้กองพันปีศาจที่ สิบสาม เข้าโจมตีป้อมปราการแห่งอาณาจักรแห่งแสง ซึ่งเป็นป้อมปราการที่แข็งแกร่งที่สุดเท่าที่เคยมีมา จอมพลเบสเรกบอกพวกเขาว่า จงบุกเข้าไป อาณาจักรแห่งแสงจะล่มสลายด้วยน้ำมือของพวกเจ้า กองพันปีศาจที่ สิบสาม สวมชุดเกราะเหล็กสีดำสนิท พร้อมอาวุธครบมือ พวกเขาเหมือนกองทัพปีศาจที่หลุดออกมาจากนรก ทหารทุกคนร้องตะโกนว่า จงรบเพื่อจอมพลเบสเรก อย่างกึกก้องกัมพนาท การสู้รบดำเนินไปอย่างดุเดือด เสียงดาบกระทบดาบ เสียงธนูพุ่งเข้าใส่ เสียงร้องโหยหวนของทหารที่บาดเจ็บและล้มตายระงมไปทั่วสนามรบ ทหารของกองพันปีศาจที่ สิบสาม ต่อสู้ราวกับปีศาจร้าย พวกเขาไม่ถอยหนีแม้เป็นนิดเดียว เมื่อมีทหารคนหนึ่งล้มลง อีกคนก็จะเข้ามาแทนที่ทันที แต่แล้วจอมพลเบสเรกก็หักหลังพวกเขา เขาสั่งให้กองทหารสำรองที่ซุ่มโจมตีอยู่ด้านหลัง ยิงธนูเพลิงถล่มใส่กองพันปีศาจที่ สิบสาม และทหารของเขาเอง ทหารที่กำลังต่อสู้กับศัตรูอยู่ด้านหน้า ไม่ทันระวังตัว และต้องล้มตายลงไปต่อหน้าต่อตา ทหารทุกคนในกองพันปีศาจที่ สิบสาม ถูกจอมพลเบสเรกลอยแพ้กลางสนามรบ ท่ามกลางเพลิงที่ลุกโชน พวกเขายังได้ยินเสียงหัวเราะอันบ้าคลั่งของจอมพลเบสเรก ทหารทุกคนในกองพันปีศาจที่ สิบสาม เสียชีวิตในสนามรบแห่งนั้น ไม่มีใครรอดชีวิต จอมพลเบสเรกได้รับชัยชนะ แต่ก็แลกมาด้วยชีวิตของทหารที่ภักดีที่สุดของเขา เขาไม่สนใจศพของพวกเขา และปล่อยให้ศพของทหารในกองพันปีศาจที่ สิบสาม เน่าเหม็นและส่งกลิ่นคลักคลุ้งไปทั่วสนามรบ วิญญาณของทหารเหล่านั้นไม่ได้ไปไหน พวกเขายังคงวนเวียนอยู่ณที่แห่งนั้น เพราะความภักดีอันยิ่งใหญ่ และตายทั้งที่ยังไม่รู้ว่าความจริงคืออะไร พวกเขายังเชื่อว่าตนเองยังมีชีวิตอยู่ และทำตามคำสั่งของจอมพลเบสเรกอย่างไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อย พวกเขาต่อสู้กันเองในสนามรบนั้นซ้ำแล้วซ้ำเล่า ดุจดังถูกสาปให้ต้องทำสงครามชั่วนิรันดร์ หลายปีผ่านไป สถานที่แห่งนี้กลายเป็นสุสานของกองพันปีศาจที่ สิบสาม ผู้คนเรียกมันว่า ป่าแห่งปีศาจ ไม่มีใครกล้าเข้าไปใกล้ เพราะจะได้ยินเสียงร้องโหยหวน เสียงดาบกระทบกัน เสียงฝีเท้าของกองทหารที่วิ่งไปมาในความมืดมิด แล้วจะได้เห็นเงาดำของเหล่าทหารในชุดเกราะ ที่กำลังทำสงครามที่ไม่มีวันจบสิ้น มีเรื่องเล่าขานถึงทหารผู้รอดชีวิตจากสมรภูมิแห่งนั้น ที่เดินพลัดหลงเข้าไปในป่าแห่งปีศาจ เขาเล่าว่าเห็นเหล่าทหารของกองพันปีศาจที่ สิบสาม ยืนนิ่งราวกับหินในความมืดมิด เมื่อเขามองใกล้ขึ้น กลับพบว่าไม่มีดวงตาอยู่ในเบ้าตาเลยแม้แต่ดวงเดียว ทหารเหล่านั้นหันหน้ามามองเขาพร้อมกับหัวเราะอย่างบ้าคลั่ง เลือดไหลออกมาจากปากและดวงตา เขาจึงรีบหนีเอาชีวิตรอดออกมาจากป่าแห่งนั้น และไม่กล้ากลับไปที่นั่นอีกเลย นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า ความภักดีที่ตาบอดสามารถนำพาความตายมาให้ได้ หากเราไม่รู้จักจะตั้งคำถามกับผู้นำที่บ้าอำนาจ เราอาจจะต้องรับกรรมเหมือนกับทหารในกองพันปีศาจที่ สิบสาม ที่ต้องทำสงครามต่อไปชั่วนิรันดร์ในสนามรบที่เต็มไปด้วยกลิ่นคาวเลือดของเพื่อนพ้อง ที่ต้องทำสงครามต่อกันไปจนถึงวันสิ้นโลก